ถางป่าอีกคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ ฮกหลายสิ ฮกคักฮกแน่วะ อันนี้ต้นบักหว้าใหญ่ด้วยนี่ ต้นมะหว้าใหญ่นี่ แต่กินสุก แต่กินสุก ต้นหว้าใหญ่ ว่านกะถาง มื้อนี้กะถาง กะถางหลายมื้อดอก ฮกแฮง ฮกคัก ว่าใส่ถุงมืออีกกัน เอาแต่ใส่ก็จับบ่ถนัดนี่ แต่ว่าก็เจ็บมือแล้ว ใส่ถุงมือบ่ค่อยถนัดดอก ว่าฟันไปฟันมาก็เจ็บมือ ต้องได้ใส่ถุงมือสลับนำ มีดเกี่ยวก็ออกมานำอยู่ดอก มีดเกี่ยวก็เกี่ยวหญ้าเคีย อันนี้ก็แต่ฟันต้นใหญ่ๆ แข็งๆ ต้นแข็งๆ คือต้นข้าวมันอยู่นี่สิล่ะ ฟันต้นแข็งๆ เป็นได พากันไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ มาเที่ยว ปีกายบ่ปานฮ้าย เป็นฮ้ายปานนี้เด้ ปีนี้เป็นฮ้ายย้อนหยัง เป็นฮ้ายย้อนตะขบ ต้นตะขบตายหลาย ไม่น่าคุ้มหยัง ป่าสิตัวบัดนี้ ป่าดงดิบเลย อะไรต้นนี้แข็ง เออ แข็งเขาต้องเลยใส่มีดฟันลง มันมากกับไข่เนี่ยแหละ เบาบางไปเนี่ยเลย พากันไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ ฮกคักหลายเห็นบ่ ไปถางหม่องนี้มันแล้ว มื้อนี้เขาสิพาเมือบ้าน ฮกคักหลาย เคียก็เป็นไห้โพดโพอีหลีเด้ ไปนอนอยู่พุ้น ไปนอนอยู่พุ้น ฮกหลาย บ่มีหม่องนอน เห็นบ่ เห็นบ่ ฮกคักหลาย บ่หม่องให้อยู่เลย เห็นบ่ นอนอยู่หม่องเป็นแปลนพอดัง เห็นได เคียหญ้า ฮกคักบ่ ฮกหลาย ถางหม่องนี้แล้วก็เมือบ้านดอกดอนนี่ ฮกๆ นี่ ฮกคักอยู่ ถางดอนนี่จักหน่อยก็พากลับบ้านดอก ฮกคักอีหลี แล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เบิ่งดูฮกคักเลย ฮกคักบ่พุ่น น้องเบิ่งดู อันนี้ต้นบักหว้า <laughs> มา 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 มีฮอดหม่องให้มันอยู่เด้ มันฮกเลย แล่นมาก็อยากแล่นเมียเด้พุ่น ฮก ถางมาใส่น้ำไว้ยามแลง ถางดอนนี้แล้วก็เมือบ้านเฮาอัง ดอนนี้ฮกหลายนี่ นี่ เฮาถางดอนนี้จักหน่อยนี่ ต้นตะขบปีนี้มันอันนั้นหลายเลย หามาปลูกแทนแล้วล่ะ สิฟันป่าอันนี้ลงไว้ ยามนั้นเฮามีแต่เคลียร์ เกาะเคลียร์ซื่อๆ ต้นแข็งๆ เห็นไหม ฟันลงให้มันเหี่ยว ค่อยเกาะง่าย นี่ล่ะ ฟันต้นคอมมิวนิสต์ลงก่อน แล้วนั้นค่อยเอาเคียวมาเกี่ยว เกาะ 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 เคลียร์ เกาะหยังออก ฮกหลาย คันต้นตะขบยังมันก็คุมหญ้าแน่เด้ บ่ได้เกิดปานนี้เด้ ต้นตะขบเพิ่น ต้นผักหวาน คุมคัก จ้า ขอบคุณที่ชมคลิป